กลับมาในช่วงที่ 2 ของลัดคิวหมอค่ะ ช่วงเวลาของเรานะคะเป็นช่วงเวลานาทีทองของคุณผู้ชมค่ะ ที่สามารถปรึกษาปัญหาสุขภาพได้ทุกโรคทุกเรื่อง เพราะว่าเวลาคุณผู้ชมไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลไปที่คลินิกเนี่ยบางทีคนไข้เยอะอาจจะ รอจนลืมคำถามตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะไปพบคุณหมอปุ๊บคุณหมออธิบายนู่นนี่แล้วเราก็ลืมคำถามเราไปถามที่นี่ได้เลยนะคะ ทุกอย่างเลยค่ะที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพนะคะ 023547104 และ 05 มาที่คำถามจากแฟนเพจของเราคุณผู้ชมพิมพ์มาได้เหมือนกันนะคะ ที่แฟนเพจ Facebook นะคะรามา Channel ค่ะ คุณนุชนะคะ คุณนุชถามเข้ามาว่า โรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG ตาตกนะคะ สามารถจะนวดหน้าแบบเคาะหน้ายกกระชับหน้าด้วยมือหรือเครื่องได้หรือไม่คะ
อืม
อาจารย์อธิบายอ่อนแรงแบบ MG สักนิดนึงค่ะ ต่างยังไงกับที่เราเคยรู้จักกันคะ
ก็ส่วนใหญ่อาการ MG นี่ชื่อเต็มคือ Myasthenia gravis นะครับชื่อทางการแพทย์นะครับจริงๆก็เป็นอาการของกล้ามเนื้ออ่อนแรงแต่มักจะเป็นเมื่อเราใช้งานกล้ามเนื้อไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับนะ
ค่ะ อืม อ๋อ
อันที่พบบ่อยก็คืออันนี้ครับหนังตาตกเนี่ยเป็น
เออ
อันที่พบบางคนก็เป็นแบบกลืนลำบากถ้าบางคนที่เป็นมากก็อาจจะมีกล้ามเนื้อที่แขนที่ขาอ่อนแรงได้แต่อันนี้เป็นอันที่พบบ่อยที่สุดนะครับ
อืม จะเป็นอันที่ผู้บริเวณตาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับเพราะหนังตาเราจริงๆทำงานบ่อยมากเราต้องกระพริบตากันโอ้โหชั่วโมงหนึ่ง
อืมโอ้โฮ กี่ครั้งเนี่ยโอ้โฮ
น่าจะหลายสิบหลายร้อยครั้งทีเดียวนะฮะ
3 วินาทีต่อครั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะอาจารย์เออ
ครับ เพราะฉะนั้น
นะคะแล้วจะนวดหน้า <laughs> คือเข้าใจว่าน่าจะไปยกกระชับอันนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อความสวยหรือเพื่อจะดูแลโรคคะไม่แน่ใจ
อันนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นเรื่องของความ
น่าจะ บิวตีความงาม
งามมากกว่านะคะ
ไม่แน่ใจเหมือน
อืม
เท่าที่อ่านเนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นพวกให้เดานะคะพวกน่าจะเป็นไฮฟูค่ะ
กันนะ ครับ
อ๋อ
ใช่ไหมคะที่เดี๋ยวนี้มันมีบอกว่าสามารถใช้ เป็นคลื่นมากระตุ้นทำให้มีการกระชับของกล้ามเนื้อนะคะ
อุปกรณ์อืมๆ อืม <chuckles> ค่ะ
ถามว่าจริงๆอันตรายไหมจริงๆดูไม่ได้อันตรายนะคะอาจารย์เพราะมันดูเป็นแค่ตำแหน่งที่มีการกระตุ้นด้วยเรื่องของคลื่นไฟฟ้าธรรมดาที่ไม่ได้มีผลกับตัวโรคอะไรนะคะก็ดูไม่น่าจะกังวลอะไรค่ะกับเรื่องของตัวโรค
อื ม อืม ค่ะ
MG นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนใช้ถ้าเกิดว่าเป็นมือ นวดเนี่ยต้องเว้นที่บริเวณที่กล้ามเนื้อเรามีปัญหาอ๋อไม่เกี่ยวเหมือนกัน
อ๋อมันไม่เกี่ยวอะครับมันไม่เกี่ยวนะครับนะ
ใช่ค่ะ
โอ้
อันนี้มันเป็นคล้ายๆสารสื่อประสาทที่ระหว่าง
ก็สามารถทำได้
ใช่
ปลายประสาทกับกล้ามเนื้อมันทำงานได้ไม่ดีอะครับ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
อืมก็ไม่ได้ทำให้มีผลกับโรคใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
ดัง
ครับ
ค่ะ
นั้นก็สวยได้
ใส่ได้ค่ะ
<laughs> สวยได้สบายแต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะคะเรื่องของความสวยความงามด้วยเครื่องมือใหม่เหล่านี้จะได้ผลหรือไม่ได้ผลอย่างไรนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่แนะนำให้ไปฉีดโบท็อกซ์นะครับเพราะกล้ามเนื้ออ่อนแรงอยู่แล้ว
แชร์เข้ามาได้
ใช่ค่ะ
กล้ามเนื้อเล็กอ่อนแรงอยู่แล้วเนี่ยการฉีดโบท็อกซ์คือการทำให้กล้ามเนื้อบางมัดมันอ่อนแรงไปใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะเออ ค่ะ
ค่ะ
อันนี้อ่อนแรงอยู่แล้วก็ยิ่งอันนี้ไม่ควรเลยนะครับ
โอ้โอ้ๆใช่ๆๆๆๆเพราะว่าคุณผู้ชมบางทีอาจจะ
ครับ
ไปดูแลเรื่องของความงามในคลินิกแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวมีโบท็อกซ์ Botulinum เนี่ยนะก็อาจจะต้องเว้นนิดหนึ่งใช่ไหมคะอาจารย์
ครับไม่ควรนะครับ
ใช่ค่ะ
เออนะคะอะให้ความรู้กันไปนะคะมาที่คำถามจากไมค์รามากันบ้างระหว่างนี้คุณผู้ชมโทรมาได้เลยนะคะยังโทรติดได้ง่ายค่ะ 2354 7104 และ 05 แล้วก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 10 กว่านาทีนะคะ ถามเข้ามากันได้เลยค่ะที่สายสดตรงของเราอ่ะไปฟังคำถามจาก My Rama Channel กันบ้างค่ะ
ชื่อผกามาศดีปัญญาค่ะ 58 ก็มีปัญหาเรื่อง กินยา เยอะ เยอะแล้วมาทำไปหาหมออีกทีเขาบอกว่าเป็นไตเสื่อมนิดๆ ตอนนี้ก็เราก็ยังไม่ทานยา แต่ไม่ทราบว่าจะทานอะไรหาย ก็เลยไปซื้อยามาทานเอง ก็ปวดไซนัส ตอนนี้กินยาไซนัสอยู่ ปวดไซนัส แล้วก็ปวดเข่า เข่าเสื่อม ปวดกระดูกด้วยอย่างเงี้ย เข่าเสื่อม ก็ไม่มีอะไรก็ปวดหัวแค่นั้นเองค่ะ คุณหมอคะ ไตเริ่มเป็นใหม่ๆเนี่ย จะไม่ทานยาของหลวง แต่ว่าจะทานยาเอง หรือดูสุขภาพเอง จะดูยังไงคะ อยากจะดูแลสุขภาพด้วยตัวเอง โดยที่ยังไม่ต้องทานยา ค่ะ
อืม
เหมือนจะเริ่มเป็น
จริงๆก็ต้องถามก่อนนะว่าที่กินยาเยอะนี่กินเพื่อรักษาอะไรเพราะว่าโดยตัวโรคที่เป็นเองเนี่ยก็อาจจะเป็นสาเหตุของโรคไตได้
อา
ค่ะ
ใช่ไหมครับอย่างเช่นเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงเนี่ยก็อาจจะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องทานยาเยอะแต่โดยตัวโรคของมันเองเนี่ยอย่างเช่นเป็นเบาหวานความดันเนี่ยก็ทำให้เป็นโรคไตและจริงๆการกินยาเพื่อรักษาเบาหวานเพื่อรักษาความดันโลหิตสูงเนี่ยจริงๆเป็นการชะลอไม่ให้ไตเสื่อมเร็วด้วย
อืม อืม อืม
ค่ะ
อ้อ
นั้นหลายคนจะเข้าใจว่ากินยาเยอะเป็นสาเหตุของโรคไตจริงๆอาจจะเป็นตัวโรคที่เป็นอยู่แล้วเรา
ค่ะ คุมไม่ดี
ใช่ครับอาจจะเป็นสาเหตุนั้นมากกว่า
อืม
ใช่ค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าก็มียาบางอย่างเหมือนกันที่เราจะต้องหลีกเลี่ยงบ้างเหมือนกันนะครับไม่ทานรับประทานนานยานานเกินไปยาแก้
ค่ะ อืม
ค่ะ
อืม
ปวดก็ทานเท่าที่จำเป็นหาย
อืม
ค่ะ
ปวดแล้วก็ควรจะหยุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะส่วนใหญ่จะไม่ให้กินนาน
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่า มันมียาบางชนิดนะคะที่จะมีผลกับไตโดยเฉพาะที่มีการบอกว่ามีการไปซื้อยากินเองนะคะซึ่งบางครั้งมันอาจจะเป็นยาที่ส่งเสริมทำให้ไตแย่ลงก็ได้นะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยค่ะ
อืม เออ ค่ะ ค่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าเขากินเกี่ยวกับเข่ากับไซนัสไซนัสนี่เกี่ยวกับไตไหมคะอาจารย์พวกยาที่ทาน
ส่วนใหญ่ยาปฏิชีวนะคุณหมอก็ต้องเลือกแล้วนะครับนะเป็นยาที่ ไม่ได้กระทบกับไตหรือถ้าเริ่มมีโรคไตแล้วก็จะมีการปรับขนาดยาให้เหมาะสมนะครับนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นยาที่คุณหมอเองก็ต้องคำนวณอยู่แล้วในการที่จะให้ไม่ให้ไปกระทบกับผลต่อไตนะครับ
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะนะคะดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโรคประจำตัวอยู่การซื้อยามารับประทานเองเนี่ยอาจจะระมัดระวังเลยนะคะอาจารย์เพราะว่าจะมีทั้งเรื่องของไตด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีปวดจะเป็นอะไรให้พบคุณหมอดีกว่า
คือยิ่งถ้าเป็นโรคไตแล้วยิ่งไม่แนะนำให้ไปซื้อยาทาน
ใช่
อ๋อไม่เลย
เองนะ ใช่เพราะยิ่งเราบอก
ค่ะ
อืม
เราเป็นโรคไตแล้วเราไม่อยากจะกินยา
อ้อ
ของทางคุณหมอแผนปัจจุบันไปซื้อยาผมว่ายิ่งอันนี้ยิ่งไม่ถูกต้องนะครับเพราะยิ่งเป็นโรค
ค่ะ
เออ
ไตยิ่งต้องระวังยาต่างๆยิ่งที่เราไม่รู้จัก
ค่ะ ใช่
มากขึ้น
อืมอาจ
ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆเราบอกเป็นโรคไตเนี่ยคุณหมอก็ต้องระวังอยู่แล้วในการที่จะ
จะมีปัญหาไต
ใช่ค่ะ
สั่งยา
ค่ะ
นะครับอัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้คิดในทางตรงข้ามมากกว่านะครับสำหรับ
นะ
ใช่ค่ะ
แพทย์นะครับ
คะ
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ต้องแนะนำเพิ่มเติมนะคะเรื่องของระวังเรื่องอาหารการกินแล้วก็ลดเค็มหน่อยนะคะพวกนี้ก็ยิ่งกระตุ้นทำให้แย่ลงได้ค่ะ
ค่ะ อืมๆนี่นะคะ มีปัญหาเรื่องของไตได้นอกจากเรื่องของยาอาหารก็มีผลเหมือนกันนะคะแนะนำคุณผู้ชมนะยังไงติดตามกับคุณหมอด้วยนะคะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่ที่ถามจากไมรามา
ค่ะ
Channel ของเราเข้ามานะคะ มาต่อกันที่สายสดตรงเดี๋ยวมีคำถามจากแฟนเพจเข้ามาเป็นเรื่องของไทรอยด์นะคะอาจารย์พงษ์อมรเดี๋ยวเราตะไว้ก่อนนะคะขอมาตอบคำถามจากสายคุณน็อตจากชลบุรีกันก่อนคุณน็อตสวัสดีค่ะ คุณน็อตสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญค่ะคุณน็อตค่ะ
จะถามว่า เป็นโรคนอนไม่ค่อยหลับเหมือนว่าหลับแล้วก็ ตื่นสมมติว่าตื่นสมมติหลับ4 ทุ่ม แล้วที่จะรู้สึกตัวตอนทีตอนตี 2แล้วหลับไปก็จะรู้สึกตัวอีกทีตอนตี
ค่ะ
4ถ้าหลับอีกก็รู้สึกแบบมันเหมือนเป็นช่วงๆหลับหลับครับ
อื
อืม
ม
ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะเนี่ย
25ครับ
อืมอายุน้อยอยู่เลย
25 อายุน้อยอ๋อคือนอนไม่สนิทค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ มีโรคประจำตัวอะไรอย่างอื่นบ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับ
คุณน็อตค่ะ
ไม่มีโรคประจำตัวเลยนะครับ อืม
ไม่มีเลย
มีกินยาอะไรเป็นประจำบ้างไหมคะ
ไม่
ไม่มีนะคะ
ไม่ครับ
แล้วก็
แล้วมัน
อืม
เพิ่งมามี
เกี่ยวกับนี้หรือเปล่าเกี่ยวกับระบบขับถ่ายตอนนี้มันก็ไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ระบบขับถ่ายเกี่ยวหรือเปล่าไม่ค่อยดี
ระบบขับถ่าย คือต้องลุกมาตื่นเพราะต้องลุกมาปัสสาวะหรือมาขับถ่ายอะไรหรือเปล่าฮะหรือว่าไม่เกี่ยวกัน
ลุก เป็นบางครั้งที่จะลุกมาถ่าย
อืม
อยู่ดีก็อยากจะออกมาเลยก็มาเลย
หมายถึงว่าอยู่ๆมีปัสสาวะหรืออุจจาระไหลออกมาเองอย่างนี้เหรอคะโดยที่ไม่รู้ตัวเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่เชิงรู้ตัวค่ะ รู้ตัวเหมือนบางครั้งว่าบางครั้งก็รู้ตัวเนี่ยบางครั้งเหมือนแบบ แล้วมันระหว่างมันลังเลว่าใช่ไม่ใช่เหมือนกันมันก็มี
เหมือนรู้สึกว่าปวดจะปัสสาวะหรือปวดจะอุจจาระแต่เอ๊ะมันใช่ปวดแบบนั้นหรือเปล่าก็เลยลองไปนั่งดูแต่บางทีก็ไม่ใช่อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
หรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าคะคุณน็อตอื
ใช่ครับ ใช่
อืม
ใช่ครับ
ม
คุณน็อตมีอาการเหล่านี้มานานหรือยังคะ
อืม ก็นานแล้วนะครับ ก็เป็นเดือนน่าจะได้
อืม อืม
อืมค่ะแล้วช่วงกลางวันมีอาการหลับมีง่วง
อืม
เขาใช้คำว่าง่วงเหงาหาวนอนหลับอะไรกลางวันหรือเปล่าคะ
ระหว่างวันบ้างไหมเออ
มี
อืมค่ะ
เป็นคนชอบนอนกลางวันเหมือนเป็นคนชอบนอนตอนบ่ายหรือไม่ก็
อืม
ค่ะ
ช่วงเย็นเลย
อืมค่ะ
อ้อมีนอนตอนเย็นด้วย
หลังจากเลิกงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อ
อืมค่ะส่วนหนึ่งนะคะคุณน็อต
ค่ะ
หมอเข้าใจว่าบางทีน่าจะเป็นเรื่องของ วงจรการหลับนะคะที่มันมีผิดปกติไปนะคะหนึ่งก็คือว่าบางครั้งอะค่ะเป็นไปได้ที่เราหลับช่วงกลางวันเยอะนะคะทำให้กลางคืนเนี่ยอาจจะทำให้หลับได้ไม่ค่อยดีนะคะสองก็คือต้องดูว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรหรือเปล่าที่ทำให้รบกวนการหลับทำให้ต้องมีการ หลับๆตื่นๆมาช่วงกลางคืนนะคะเช่นต้องลุกมาเข้าห้องน้ำนะคะหรือว่ามีการใช้ยาหรือสารกระตุ้นบางอย่างแล้วก็ทำให้มีอาการหลับๆตื่นๆก็เป็นได้นะคะ3ก็คือว่า
อืม
ถ้าบางคนนะคะที่มีรูปร่าง
ท้วมๆ
อวบๆหน่อย
ท้วมอวบๆ
นิดนึง
นะคะพวกนี้อาจจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นคล้ายๆกับการหยุด
ค่ะ
หยุดหายใจขณะหลับ
หายใจช่วงระหว่างที่
อ๋อ
นะ
มีการหลับอะค่ะก็ทำให้
ครับ
อา
ช่วงนี้มีคล้ายๆกับสะดุ้งเฮือกขึ้นมาเลยทำให้มีอาการตื่นกลางดึกนะคะ
หลับไม่เต็มอิ่มเออ อืมค่ะ
ค่ะหมอแนะนำว่าตรงนี้เนี่ยคุณน็อตน่าจะต้องมาตรวจหาสาเหตุนะคะว่ามีอะไรที่เป็นสาเหตุการกระตุ้นทำให้การนอนหลับที่มันผิดปกติไป2ก็คือลองปรับพฤติกรรมนะคะในการลดละ
ค่ะ
เลิกการนอนช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ เปลี่ยนเป็นไปใช้นอนกลางคืนแทนเพราะบางครั้งนอนกลางวันเยอะเกินไปก็ทำให้กลางคืนหลับได้ไม่ค่อยดีได้เช่นกันค่ะ
อืม
คุณน็อตน้ำหนักเท่าไหร่ครับเนี่ย น้ำหนักตัวเท่าไหร่ฮะ
คุณน็อตขา
ตอนนี้น่าอยู่ประมาณ68สูง180
ก็ไม่เยอะเนาะก็ไม่
ก็ดูไม่เยอะ
เออ
เยอะนะครับนะ
นะคะอืม
ก็ดูสมส่วน
อืม
ค่ะ
นะคะค่ะเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนไหมคะ <chuckles> นอนยากดูทีวีอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ
เป็น ไม่อะครับโทรศัพท์ก็แค่ดูเวลาแป๊บนึงอะไรอย่างนี้
อืม
อืมค่ะ
อ๋อเออ
แต่ว่าไม่ได้มีพวกปัญหาเครียดหรือว่ามีอะไรกังวลใจก่อนนอนอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะอาจจะทำงานนิดๆหน่อยๆงาน แล้วก็นอนอะไรอย่างนี้
อืมค่ะ
อืม อืม
อืม
เนาะเพื่อความสบายใจ
หมอว่านะอันดับแรกน่าจะต้องเริ่มต้นลองใน1อาทิตย์
เออ
ปรับวงจรนะ
นี้ค่ะลองปรับ
วงจรการนอนนิดนึง
พฤติกรรมการนอนนิดนึงนะคะถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยหมอว่าน่าจะต้องมาตรวจหาสาเหตุกับเขาเรียกว่าเป็นทีม
ค่ะ
แลบการนอนนะคะเรียกว่าห้องตรวจ
ค่ะ
วงจรการนอนนะคะหรือว่าเรียกว่า
Sleep Lab เออ ค่ะ
sleep lab นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าเบื้องต้น1อาทิตย์นี้นะคะคุณน็อตปรับสิ่งแวดล้อมในห้องนอนตอนกลางคืนก่อนนะคะแล้วก็ทำให้นาฬิกาชีวิตนอนเป็นเวลากลางวันอาจารย์อุ้มบอกเลยว่าลดละเลิกอบายมุข <chuckles> ลดละเลิกการนอนระหว่างวันจะได้ไปนอนเต็มอิ่มจะได้ง่วงในเวลากลางคืนเนาะคุณน็อตต้องลองดู
ค่ะ ไม่ใช่ ค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากลางคืนเรายังนอนหลับๆตื่นๆมันก็ไม่แปลกที่
นะคะ
แต่
กลางวันเราก็จะมาง่วง
อืมอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าเมื่อก่อนไม่เป็นนะครับ
อะ
ค่ะ
ก่อนก็นอนกลางวัน
ค่ะ
อ๋อเมื่อก่อนไม่นอนกลางวัน
ก่อนจะไม่
เมื่อก่อนก็นอนกลางวัน
ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่เป็น
เมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้เมื่อก่อนก็คือนอนกลางวันเหมือนกัน
ค่ะ
คือหลับได้ทั้งคืนเหมือน
อ๋อ
อืม
เดิม
อ๋
ยาว
อืม
อ
ค่ะ
ช่วงหลังๆเดือนหลังๆมันตื่นๆนะครับ
อืม เพิ่งมาเป็นตอนช่วง1เดือนนี้
อืมค่ะ
ถ้าคุณน็อตไม่ยังไม่สะดวกที่จะไปพบคุณหมอในทันทีก็คืออยากจะลองเองก่อนก็อย่างที่อาจารย์อุ้มบอกอะค่ะว่า
ครับ
ลอง เขาเรียกอะไรบังคับตัวเองนิดนึงว่ากลางวันไม่นอนเลยแล้วก็ลองไปนอนในช่วงระหว่างกลางคืนออกกำลังกายเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณน็อตแต่ถ้าเกิดว่ามีเวลาไปหาคุณหมอเลยเนี่ยก็ลองไปให้คุณหมอตรวจดูเพราะบางทีเป็นเรื่องของร่างกายก่อนคัดกรองก่อนว่าร่างกายเกี่ยวไหม
มีโรคประจำตัวอะไรไหมครับ
มีโรคประจำตัวอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้ามันไม่มีก็เดี๋ยวจะได้ไปดูเรื่องอื่นเพิ่มเติมอะค่ะมันเรื่องการนอนนี่มีหลายสาเหตุใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะคุณน็อตได้ผลอย่างไรแล้วโทรมาบอกเราด้วยจ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณน็อตอาจารย์อุ้มมีอะไรเพิ่มเติมไหม
บางครั้งก็มีเหมือนกันนะคะที่แบบ อาจจะไม่ต้องอ้วนก็ได้แต่ว่าบางทีเขาจะมีต่อมอะไรบางอย่างที่อยู่แถวๆ
อืม
เออ
เนี้ยค่ะแล้วก็ไปขวางการหายใจช่วงที่กลางคืนหรือว่าลิ้นตกไปก็ทำให้มีอาการคล้ายๆกับคนที่
อืม
นอนหลับแล้วก็หยุดหายใจช่วงกลางคืนได้ค่ะก็จะมีอาการคล้ายๆอย่างนี้ได้เช่นกันแต่พวกนั้นยังไงก็ต้องตรวจค่ะเพื่อจะให้มั่นใจว่าเป็นสาเหตุจากเหล่านี้จริงๆแล้วก็แก้ไขตรงสาเหตุเพื่อจะให้การหลับเป็นในตามปกติมากขึ้นนะคะ
อืม เนาะ แล้วก็จะได้ตรวจเรื่องระบบขับถ่ายด้วยที่เมื่อกี้สงสัยอยู่ว่าเป็นอะไร
ครับยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าเป็นอะไร
นะคะ
ค่ะ
กันแน่
อาการก็อาจจะเล่าให้ละเอียดนิดนึงให้คุณหมอที่จะดูแลให้นี่นะคะได้เข้าใจมากขึ้นนะคะแต่ว่าอย่างนี้มีสองโรคอาจารย์ว่าไปอายุรแพทย์ก่อนหรือว่าไปเรื่องของคอหูคอจมูกก่อนเลยดีคะอาจารย์
น่าจะเป็นโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะเป็นของอายุรกรรมเขาดูแลประเมินดูตรงอื่นให้ก่อนค่ะถ้าไม่มีอะไรก็คือเขาก็น่าจะตรวจเพิ่มเติมค่ะ
อายุรกรรมก่อน ภาพรวม ค่ะนะคะแนะนำคุณน็อตนะคะเอาล่ะคุณผู้ชมค่ะยังมีเวลาโทรเข้ามาได้นะคะ023547104และ05ค่ะมาที่คำถามแฟนเพจก่อนที่จะไปคำถามนะคะคุณนุชเมื่อสักครู่ที่ถามเข้ามาเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง MS นะคะนวดหน้าได้หรือเปล่า ขอบคุณอาจารย์หมอทั้งสองท่านเข้ามาด้วยนะคะขอบพระคุณสำหรับคำตอบนะคะและคุณอัชราค่ะถามเรื่องของไทรอยด์นะคะปัจจุบันทานวันละ เม็ดครึ่งผล เลือด
ไม่รู้ล่าสุดเป็นไงก็ไม่ทราบเนาะ
ยังเหมือนพิมพ์ข้อมูลมาให้เราไม่ครบหรือเปล่าหรือว่าเอ๊ะระบบของเรามีปัญหายังไง
ไม่ขึ้นมาบนเพจ
ทางทีมงานบอกว่ายังไงให้คุณอัชราพิมพ์ข้อมูลมาเพิ่มอีกนิดนึงผลเลือดเป็นยังไงนี่ยังค้างอยู่นะคะแล้วก็บอกว่าหาหมอ ที่รามาทุก3เดือนอายุ49ปีเป็นมานาน10กว่าปีแล้วค่ะ
อืม
แล้วคำถามที่คุณอัชราต้องการจะให้คุณหมอแนะนำนี้เป็นเรื่องอะไรด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนยังไม่มีข้อมูลคำถามเข้ามาด้วย
ผมเพิ่มเติมนิดนึงแล้วกันเวลาที่บอกว่าเป็นไทรอยด์เนี่ยอยากให้ละเอียดนิดนึงก็คืออย่างน้อยที่สุดถ้าต้องกินยาต่อเนื่องเนี่ยมันก็มี2อย่างใหญ่ๆคือ
ค่ะ ระบบ อืม
มันเป็นพิษหรือมันขาดไทรอยด์ฮอร์โมนเท่านั้นเองนะครับนะ
อืมค่ะเป็น hyper หรือเป็น hypo
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถามคุณหมอนิดนึงเพราะหลายครั้งเนี่ยพอเราได้คำตอบจากคุณหมอเป็นไทรอยด์เรามักจะพอใจแค่นั้นแต่ว่า
นะคะ อืม
ถามนิดนึงแล้วกันว่ามันทำงานมากไปหรือทำงานน้อยไปนะครับ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะช่วยให้การรักษานี่มันถูกทางขึ้นเยอะเลยนะครับ
ค่ะนะคุณอัชรารีบพิมพ์เข้ามานะคะเวลารายการใกล้หมดแล้วอยากจะให้ได้คำตอบจากอาจารย์หมอของเราไปนะคะผมว่ายังค้างคาใจอยู่คุณอัชรารีบพิมพ์เข้ามานะคะ
ค่ะ
มาที่สายสดตรงกันต่อค่ะ คุณแม็กซ์จากลพบุรีค่ะ คุณแม็กซ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถามเรื่องอะไรคะคุณแม็กซ์
ถามเรื่องตอนนี้คือผมไปหาแพทย์มาก็คือเป็นตับอักเสบ
ค่ะ
ครับก็เลย คืออยากจะทราบว่าตอนนี้ คือผมไม่ค่อยมีแรงแบบขาไม่ค่อยมีแรงอะครับ
ค่ะ
คือเกี่ยวข้องกันด้วยไหมครับ
ตับอักเสบกับขา
คือร่างกายอ่อนเพลีย
อืม
อืม
มี
ครับ
เชิญอาจารย์ก่อนเลย
อาจารย์
แล้วก็
คือตับอักเสบมันเป็นได้หลายหลายสาเหตุนะครับแล้วมันก็มีทั้งที่เป็นแบบเฉียบพลันก็ได้หรือเป็นเรื้อรังก็ได้
ค่ะ
เป็นตับสาเหตุอาจจะเกิดจากไวรัสก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องให้รายละเอียดนิดนึง
แต่ตอนนี้ ก็คือผมฉีดวัคซีนไวรัสตับอักเสบบีแล้ว
ครับ
ค่ะ
คือคำว่าตับอักเสบนี่คือ มันมีทั้ง A ทั้ง B ทั้ง C เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ A มันไม่ค่อยเป็นเรื้อรังอะครับ
อ่า
A มันก็เป็นเฉียบพลันแต่ B กับ C เนี่ยเป็นเฉียบ
อืม
เป็นเรื้อรังได้นะครับ
แต่คำว่าตับอักเสบเฉยๆนี่คือก็ไม่ได้เกี่ยวกับเป็นไวรัส
เป็นไปได้นะครับมันยังไม่ได้บอกถึงสาเหตุมันตับอักเสบเรื้อรังเนี่ยอาจจะหาสาเหตุไม่ได้ก็ได้หรืออาจจะสาเหตุที่เจอบ่อยในบ้านเราก็เป็นพวกไวรัสเนี่ยครับแล้วก็จากการดื่มเหล้าครับ
อ๋อ
ค่ะหรือว่าจะใช้ยาบางอย่างใช่ไหมคะก็
อืม
ครับ
จะทำให้มีหน้าที่ตับบางอย่างผิดปกติไปก็เป็นลักษณะของตับอักเสบได้
คือ อืม
ค่ะ
คือตอนนี้ <laughs> น่าจะเกี่ยวกับการดื่มแอลกอฮอล์มากกว่าครับ
ครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ก็คือหมอก็ให้งด
ค่ะ
ครับ
เรื่องนี้ไปประมาณเดือนเดือนหรือ2 เดือน
ค่ะ
อืม อืมอืม
อืม
ครับ
เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ครับ
ตับกับแอลกอฮอล์เนี่ย
ใช่ถ้าดื่มมานะค่อนข้างนานแล้วก็อาจจะเป็นแบบตับอักเสบค่อนข้างเรื้อรังนิดนึงนะครับ
อ๋อเออ
เวลาที่เป็นตับอักเสบร่างกายมันก็จะอ่อนเพลียเหมือนกันนะไม่ค่อยมีแรงอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พบ
ใช่ค่ะ
อื
ได้ค่อนข้าง
ค่ะ
ม
บ่อยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะถ้า
ค่ะ
อืม
ยังอักเสบมากอยู่นะครับ
ค่ะ
ไม่เพราะว่าผมมีคือปัญหามาตั้งนานแล้วเรื่องอ่อนเพลีย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยวันนั้นก็เลยไปตรวจก็เลยคิดว่าเป็นตับอักเสบแน่นอน
อ๋อ อ๋อ
ครับ
อืมค่ะ
เออ นะคะแล้วตอนนี้ควบคุมเรื่องของการเลิกดื่มแอลกอฮอล์ใช่ไหมคะ
อ่า ก็ตอนนี้ เลิก <laughs> ไม่ดื่มมาอาทิตย์หนึ่งแล้วครับแต่ก็
อ๋ออาทิตย์หนึ่งก็ต้องพยายามต่อเนื่องนะครับนะก็เอาใจ
จะไม่ดื่มไป ครับครับ
อืม
ช่วยนะครับเพราะว่า
ก็คือถ้ายังกินอยู่ก็คือเป็นเรื้อรังใช่ไหมครับ
ครับ ใช่มันก็จะอักเสบต่อเนื่องไม่หายสักทีนะครับนะ
อืม
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดเราก็ พยายามหยุดยั้งมันก่อนนะครับแล้วก็หวังว่าตับเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้มากน้อยแค่ไหนก็เดี๋ยวเราต้องรอดูกันไปแต่ถ้าเรายังทานอยู่เนี่ยการอักเสบมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับแล้วก็นำไปสู่การเกิดตับแข็งได้ครับ
ฟื้นตัวกลับมา ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมนะคะ
โอเคครับครับขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
มากครับคุณหมอครับ
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณแม็กขานะคะพอไปสู่ตับแข็งและการทำงานของตับในการระบายของเสียต่างๆ
ครับครับ
ใช่ครับ
มันก็จะลดน้อยลงใช่ไหมคะจะแล้วจะนำไปสู่เป็นมะเร็งตับได้ไหมคะ
คนที่เป็นตับแข็งก็จะมีโอกาสที่จะเพิ่มโอกาสเป็นมะเร็งตับด้วยนะครับ
อ๋อดังนั้น
ใช่ค่ะ
ครับ
ต้องงดเลยนะคะคุณแม็กค่ะเรื่องของการดื่มสุราและการรับประทานยาต่างๆที่อาจจะมีผลกับตับด้วยนะคะก็หลีกเลี่ยงเพื่อจะได้ลดความเสี่ยงของเราให้มากที่สุดนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
มีคำถามเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะต้องรบกวนอาจารย์ตอบสั้นๆนิดนึงนะคะคุณผู้ชมชื่อว่าคุณ ณัฐริการนะคะ บอกว่าเป็นความดันต่ำตลอดเวลา คือเวลาพบหมอวัดความดันจะต่ำตลอด จะดูแลตัวเองอย่างไรตอนนี้อายุ 56 ปีแล้ว ความดันต่ำต้องหาสาเหตุไหมคะอาจารย์
อืม อืมค่ะ โดยปกตินะคะความดันต่ำ มันต้องขึ้นอยู่จริงๆอะความดันมันควรจะเกิน90 60นะคะแต่ทีนี้ในกรณีที่ความดันต่ำไม่แน่ใจว่า
วัดได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะและอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าไม่ได้มีอาการอะไรคิดว่าไม่มีอะไรน่ากังวลค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต้องดูว่ามีการใช้ยาอะไรบางอย่างหรือเปล่าที่เรื่องของกดความดัน
อ๋อ
ค่ะ
บางทีเดิมคุณณัฐริการอาจจะมีโรคประจำตัวคือความดันสูง
อืม
ค่ะ
แต่ทีนี้คุณหมออยู่ในระหว่างการปรับยาหรือเปล่า
ค่ะ
ใช่ถ้าเราได้ยาความดันอยู่แล้วความดันลงไป
ต้องแจ้งคุณหมอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
90อันนี้จะต่ำเกินไปก็ต้อง
อ
ค่ะ
บอกคุณหมอต้องมีการลดยานะครับแต่ไม่ได้ทานยาอะไรเลย
า ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติไม่ได้ทานยาอะไรเลย
นะครับความดันอยู่นี้แล้วเราก็ปกติด้วยเราก็ไม่ได้วิงเวียนอะไรต่างๆ
ค่ะ
อืม
ร่างกายไม่ได้มีการเสียเลือดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ไม่ต้องกังวลนะครับ
ใช่ค่ะ
ความดันบางคนก็ไม่ถึง100
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อนะถ้าไม่
เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีอาการก็
ค่ะสบายใจได้
สบายใจได้นะครับต้องดูอาการด้วยนะครับดูยาที่ทานด้วย
ค่ะ
ค่ะ
นะคะก็ลองดูนะคะ2อย่างถ้าเป็น โรคประจำตัวอยู่เช่นความดันและทานยาลดความดันอยู่เนี่ยต้องไปดูเรื่องของการปรับยากับคุณหมอประจำตัวหรือว่าถ้าเกิดไม่มีโรคเลยแล้วความดันวัดได้เท่านี้จริงๆนะคะอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของการเปลี่ยนอิริยาบถ
ใช่ค่ะ
อาจจะแบบมีวิงเวียนอยู่บ้างอะไรนะคะก็เท่านี้เลยนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณทุกคำถามนะคะที่ส่งผ่านมาทางแฟนเพจแล้วก็โทรเข้ามาผ่านทางสายสดตรงของเราด้วยน่ารักมากๆวันนี้สายแน่นเลยนะคะและต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์หมอทั้งสองท่านนะคะอาจารย์แพทย์หญิงสุวิชาจิติถาวรค่ะจากภาควิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยาและผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์พงษ์อมรบุญนาคจากภาควิชาอายุรศาสตร์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ
เอาละค่ะวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมที่โทรเข้ามาไม่ทันมีคำถาม อยากจะ สอบถามอาจารย์หมอเพิ่มเติมแล้วถามมาไม่ทันเนี่ยนะคะเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาคุยกันนะคะวันพรุ่งนี้เป็นอาจารย์นายแพทย์วราวุฒิสุกเกษมภาควิชารังสีวิทยานะคะเรื่องของเข้าอุโมงค์ MRI ตรวจวินิจฉัยรักษาโรคทางภาครังสีนะคะก็โทรเข้ามากันได้เลยนะคะและอีกท่านหนึ่งค่ะอาจารย์นายแพทย์ชลศักดิ์ธีรภัทรพันธ์นะคะศัลยศาสตร์เด็กนะคะเรื่องของช่องท้องผ่าตัดต่างๆขลิบอวัยวะเพศเด็กแน่คุณพ่อคุณแม่หนักใจอยู่จะขลิบให้ลูกตั้งแต่เด็กๆเลยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะโทรมาปรึกษาวันพรุ่งนี้กันได้เลยนะคะรอรับสายอยู่ค่ะหลังเคารพธงชาติส่วนวันนี้เกมพร้อมอาจารย์หมอทั้งสองท่านลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ